ทีมลูก ช่วงเนี้ยแกกลับบ้านดึกมากเลยนะ ทำงานเหนื่อยมากไหมลูก
ก็เหนื่อยแหละครับแม่ แต่มันก็ต้องทนทนไปครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านมากกว่า
ใช่สิ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร ของทุกอย่างก็ขึ้นหมดเลย แต่แม่เองก็พยายามช่วยอยู่นะลูก แม่ก็ทำบ้านทำอาหารให้ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้ทุกอย่างเลย แต่บางทีแม่ก็เกรงใจลูกสะใภ้นะลูก เพราะแม่ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเพิ่มภาระขึ้น
แม่อย่าคิดแบบนั้นเลยครับ ตองเขารู้นะครับแม่ว่าแม่เนี่ยทำเพื่อครอบครัวเรามากขนาดไหน
ทีม แต่แม่ก็ไม่อยากเป็นภาระจริงๆนะลูก แม่เองก็แก่แล้วทำงานนอกบ้านก็ไม่ได้ แต่แม่เองก็อยากมีเงินสดติดตัวบ้าง แม่อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ และแม่ก็จะได้ไม่ต้องขอลูกๆไง
อ๋อแม่อยากได้เงินเดือนแล้วก็เอาไว้ใช้จ่ายต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ลูก ที่จริงแล้วแม่ก็ไม่อยากฟุ่มเฟือยนะ แต่แม่อยากให้มันเป็นระบบมากกว่านี้ แม่ขอเงินเดือนแค่สัก4-5 พันเผื่อแม่ไว้ใช้ซื้อของเข้าบ้านด้วย และอีกอย่างถ้าพี่สาวแกมา แม่ก็จะได้ไม่ต้องขอเงินใคร
แต่ว่า ช่วงนี้ตองก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะครับแม่
ทีมลูก แม่เองก็ไม่ได้อยากได้เงินจากเขาหรอกนะ แต่เขาอ่ะเงินเดือนสูงกว่าลูกต้องเยอะ อีกอย่างแม่ก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างแล้ว ไม่สมควรหรอที่เขาจะให้เงินแม่บ้าง
ก็ได้ครับแม่ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองคุยกับตองดูนะครับแม่
ทีม อย่าใช้คำว่าลองเลยลูก ลูกต้องจัดการให้ได้ ตองจะได้รู้บ้างว่าที่การเป็นลูกสะใภ้บ้านเนี่ย ต้องรู้จักเสียสละบ้าง
ตอง วันนี้เงินเดือนออกแล้วใช่ไหมอ่ะ รวมค่าโอทีด้วยเนี่ยน่าจะได้ประมาณ40,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เงินเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเนี้ย
ดีเลยนะ งั้นผมว่าเราไปกินข้าวข้างนอกกันไหมจะได้ฉลองครบรอบแต่งงาน3 เดือนด้วยอ่ะ แล้วผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณด้วย
เรื่องแม่ของคุณใช่ไหมคะ
ก็ แม่เขาเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเลยนะตองเขาย้ายมาอยู่บ้านเราเนี่ยก็เพื่อที่จะดูแลเราอ่ะ แม่แกเหนื่อยทุกวันเลยนะ และพี่สาวผมเนี่ยเขาโทรมาเตือนผมว่าเราสองคนเนี่ยควรจะดูแลแม่ให้ดีกว่านี้หน่อย
จริงๆฉันก็เห็นมาตลอดนะคะว่าแม่ของคุณเนี่ยเขาคอยทำอาหารเย็นให้เราทุกวัน แต่ว่า เรื่องนั้นน่ะฉันต้องขอบคุณแม่เขามากเลยค่ะ แต่เอาจริงๆถ้าคุณจะให้ฉันพูดตรงๆอ่ะนอกจากเรื่องทำอาหารเย็นแล้วแม่เขาไม่เคยช่วยอะไรฉันเลยนะคะ เรื่องงานบ้านอื่นๆในบ้านฉันก็ควรจัดการเองทุกอย่างหมดอ่ะ
ผมรู้นะตอง แต่แม่เขาเนี่ยก็พยายามช่วยเรามากนะ คุณคิดดูสิบางบ้านเนี่ยสามีภรรยายังทำอาหารกันเองเลยนะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยโชคดีมากที่แม่เขาช่วยเราทุกอย่างเลย
ฉันก็ไม่ได้จะปฏิเสธบุญคุณแม่ของคุณหรอกนะ แต่ว่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าแม่ของคุณอ่ะเขาไม่ค่อยพอใจฉัน แล้วเขาอาจจะเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้พี่สาวของคุณฟังก็ได้นะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกตอง ก็พี่สาวผมเนี่ยเขาเป็นห่วงแม่มากนะ แล้วผมก็ลองคิดดูแล้วอะนอกจากที่เราจะซื้อเสื้อผ้าให้แม่เนี่ยผมว่าเราควรให้เงินแม่ติดตัวไว้ด้วยนะแม่เขาจะได้สบายใจอะ
อืม แบบนั้นก็ได้ งั้นต่อไปนี้เนี่ยเราจะให้เงินแม่ทุกเดือนเดือนละ4,000ก็ถือเป็นค่าครองชีพให้กับแม่เขาด้วย ยังไงคุณกับพี่ชายคุณก็ได้ช่วยกันด้วยไง
ผมว่า คุณกำลังเข้าใจผิดนะตอง ก็แม่กับผมเนี่ยเรามีเงินกองเดียวกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนคุณเนี่ยคุณแต่งงานเข้ามาคุณเป็นคนนอกอะผมว่าเงิน4,000กองเนี้ยคุณควรจะเป็นคนออกนะ ยังไงคุณเนี่ยก็มีเงินเดือน40,000อยู่แล้วอะผมว่าไอ้4,000เนี่ยมันไม่ได้มากไปหรอก
อย่างงี้ก็เท่ากับว่าฉันต้องเป็นคนออกทั้งหมดเลยอะสิ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม งั้นเดี๋ยวทุกเดือนเนี่ยคุณก็โอนเงินมาให้ฉันเดือนละ2,000แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยก็จะจ่ายเงินสมทบให้อีก2,000เราก็ยังได้จ่ายให้แม่ทุกเดือนละ4,000เหมือนเดิม แบบนี้ก็จะได้แฟร์
ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะตอง ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราให้เงินเดือนแม่บ้านเลยอะตอง ผมว่ามันดูไม่ให้เกียรติแม่เลยนะครับ
แล้วแบบนี้จะทำยังไงอะ งั้นก็ออกไปกินข้าวนอกบ้านกันทุกวันเลยดีไหม แม่เขาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งทำอาหารให้พวกเราเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยและเราเองก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน4,000ให้แม่เขาทุกเดือนด้วย
คือ ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากให้แม่เนี่ยเหมือนคนใช้ที่ต้องคอยมารับเงินเดือนอ่ะ ผมว่าเราควรจะหาวิธีที่ทำให้แม่สบายใจมากที่สุดอ่ะ
แล้วคุณจะเอายังไงล่ะ แบบนั้นก็ไม่เอาแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง
พี่สาวผมเนี่ยเขาเสนอมาอย่างหนึ่งนะตองก็คือว่า ให้เอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยฝากไว้กับแม่แล้วให้แม่เขาเนี่ยจัดการเรื่องการเงินในบ้านเนี่ยทุกอย่างเลยแบบเนี้ยแม่เขาจะได้รู้สึกว่า แม่เขาได้ช่วยเราจริงๆอ่ะและอีกอย่างนะถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเนี่ยแม่เขาจะได้ช่วยเราเลี้ยงลูกแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอ่ะ
คุณพูดอะไรของคุณ นี่คุณจะให้ฉันเอาบัตรเงินเดือนของฉันไปเก็บไว้กับแม่คุณเนี่ยนะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ แล้วพี่สาวคุณล่ะ เขาแต่งงานออกไปตั้งนานแล้วเขาได้เอาบัตรเงินเดือนของเขาไปเก็บไว้กับแม่สามีเขาหรือเปล่า
มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะตองเราอยู่คนละบ้านกันนะ
งั้นก็ชัดเลย ก็เท่ากับว่าพี่สาวคุณเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าฉันต้องทำ ทั้งๆที่ตัวฉันเองก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านตั้งหลายอย่าง ค่าน้ำค่าไฟ และไหนจะของใช้ในบ้านอีก ฉันเสียไปก็ไม่ได้น้อยๆเลยนะ ส่วนพี่สาวคุณอ่ะ ฉันเห็นมาตลอดนะ ว่าแม่คุณแอบเอาเงินไปช่วยพี่สาวคุณเปิดร้าน แล้วก็แอบให้เงินตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะ นี่ยังไม่นับรวมกับอาทิตย์ที่แล้ว ที่พี่สาวของคุณเนี่ยมาโกหกว่าหลานถูกรถชนอีกนะ ใครล่ะตอนนั้นอ่ะที่ต้องเสียเงินไปฟรีๆตั้ง20,000ก็ฉันไง แล้วคุณยังจะให้ฉันเนี่ยเอาบัตรเงินไปเก็บของแม่คุณอีกเหรอ
ตองใจเย็นก่อนสิ ผมแค่เสนอเฉยๆนะครับว่าคุณเนี่ยควรเอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยไปฝากไว้กับแม่ มันจะได้สบายๆด้วยอ่ะ
ถ้าเกิดเอาไปฝากไว้เนี่ย มันก็เท่ากับว่า ทุกครั้งเวลาที่ฉันจะใช้เงิน ฉันก็ต้องไปขอจากแม่ของคุณทุกครั้งอะสิ แบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะ
ตอง มันก็ไม่เห็นต่างจากครอบครัวอื่นเลยนะ อย่างพี่เขยผมเนี่ยเขายังฝากเงินเดือนไว้กับพี่สาวผมเลย ครอบครัวเขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ
แต่ถ้าคุณจะพูดอย่างเงี้ย ก็เท่ากับว่าจริง ๆ คุณก็ควรจะเอาบัตรเงินเดือนของคุณมาเก็บกับฉันเหมือนกันนะ
มันจะทำแบบนั้นได้ไงอะตอง ผมเนี่ยให้เงินเดือนกับแม่ไว้เนี่ยตั้งนานแล้ว แล้วอยู่ดีๆผมจะไปเอาคืนมาได้ไงอะ
คุณนี่เอาแต่เชื่อฟังแม่กับพี่สาวของคุณจริงๆนะ คุณเคยคิดถึงครอบครัวของเราบ้างไหม ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ ฉันไม่มีทางเอาบัตรเงินเดือนของฉันให้แม่คุณเก็บหรอก
งั้นเอาแบบนี้ คุณก็ให้แม่ไป2,000นั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ยอมเนี่ยผมจะไปกินข้าวนอกบ้านแล้วนะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วทีม ก็เอาอย่างนี้สิ ไหนๆคุณเนี่ยก็เชื่อฟังแม่กับพี่สาวของคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องให้เขาหรอก2,000อ่ะ คุณก็ให้เขา4,000เหมือนเดิมเลย2,000ก็คงใช้ไม่พอหรอก
ตองคุณเลิกเถียงได้แล้วนะ ผมว่าคุณทำตามที่ผมบอกได้ไหมอะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะตอง และผมขอยืนยัน คุณควรจะเอาบัตรเงินเดือนของคุณเนี่ยไปให้แม่ผมเก็บ
ได้ ในเมื่อคุณเนี่ยจะใช้อำนาจกับฉันขนาดนี้ งั้นฉันก็จะพูดเอาไว้เลยนะ ว่าเราพอกันแค่นี้เถอะ ฉันว่าเราสองคนน่ะควรจะหย่ากัน เพราะว่าฉันคงอดทนกับครอบครัวแบบนี้ต่อไปไม่ไหวละ
ตอง นี่คุณพูดเรื่องหย่าได้ไงอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ
ก็ใช่ไง มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วฉันก็พูดเรื่องจริงด้วย ต่อให้ฉันจะต้องอยู่คนเดียว ต่อให้ฉันจะต้องไม่ได้แต่งงานไปตลอดชีวิตเนี่ย มันก็ยังดีกว่าฉันต้องอดทนอยู่แบบนี้ ถือว่าฉันขอร้องนะ พรุ่งนี้เราไปหย่ากันนะ
เดี๋ยวก่อนสิตอง โอ้ยไปคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ นี่คุณจะทิ้งผมจริงๆเหรอตอง แค่พอเรื่องเงินกับแม่ผมเนี่ยนะตอง
มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ แต่มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา คุณไม่เคยเห็นฉันเป็นคนในครอบครัวของคุณเลย ที่ผ่านมาคุณเอาแต่เชื่อฟังแม่คุณ แล้วก็ทำตามพี่สาวคุณทุกอย่าง คุณผลักฉันให้กลายเป็นคนนอกสำหรับคุณมาตลอดนะ
ก็ ผมแค่กลัวแม่เสียใจอะ ผมติดหนี้บุญคุณแม่ตลอดชีวิตเลยนะตอง
แล้วฉันล่ะ ที่ผ่านมาคุณลืมทุกอย่างไปหมดแล้วใช่ไหม เราเคยคุยกันว่าอะไรบ้าง เราเคยสัญญาอะไรกันไว้แล้วบ้าง เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะสร้างครอบครัวของเราไปด้วยกัน เราจะช่วยกันปกป้องครอบครัวของเราอะ แต่คุณกลับทำลายมัน พ่อแม่กับพี่สาวของคุณอะ
แล้วถ้าผมยอมปรับละตอง ถ้าผมยอมเปลี่ยนให้มันเท่ากันน่ะ เงินคุณเนี่ยคุณก็เก็บไปเลยนะส่วนแม่ผมก็ทำงานบ้านไป คุณจะไม่อยากกับผมได้ไหม
มันสายเกินไปแล้วทีม แล้วฉันก็เหนื่อยมามากพอแล้วด้วย คู่ชีวิตอะ มันไม่ใช่การต่อรองนะ แต่มันคือการที่เราจับมือกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกันแต่คุณเลือกที่จะเดินตามแม่ของคุณ แล้วก็ทิ้งฉันให้เดินอยู่คนเดียว
เราต้องจบกันจริงๆใช่ไหมตอง
ใช่ เราจบกันตอนนี้ มันยังดีกว่าเราไปเกลียดกันตอนหลังนะ
ผมแพ้เองตอง ที่ผมไม่เคยปกป้องคุณได้เลย
ทีม คุณจำเอาไว้นะ คำว่าครอบครัว มันคือการที่เราต้องเข้าใจกัน รับฟังกันและกัน เชื่อมั่นในตัวของกันและกัน เห็นใจกัน ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แล้วก็ทำร้ายจิตใจกันแบบนี้ ทุกคนคะ ต้องเลือกถูกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะคะ ความรักจะอยู่รอดไม่ใช่เพราะเรื่องเงินทองแต่เพราะเราเลือกที่จะยืนเคียงข้างกัน และพร้อมที่จะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน